Tell me what you say, where you wanna go, how much you wanna risk. I'm not looking for somebody with some.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอะไรเนี่ย รีวิว เครื่องอะไร เครื่องดูดฝุ่น เดี๋ยวแกะก่อน สั่งมาใหม่ๆเลย อ๋อแกะออกมาแล้วนะครับ นี่ เป็นไง ของจีน แบบพกพานะครับเนี่ย แบบพกพา แกะดูข้างในกันเลย ท่ออะไรเนี่ย ยาวเฟื้อยเลย อ่ะ ไหน อีกอันนึง จื๊บ น่าจะเป็นที่ดูดนะครับ หักหรือเปล่า นี่เอา เดี๋ยวดู เหมือนแปรงเลย โอ้แถมอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย มีดหรือเปล่าเข้ามา นี่ เป็นไง สายชาร์จ USB นะครับ เหมือนพวกโนเกียสมัยเก่าเลย กลมๆอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ข้อต่อมั้ง โอ้ นี่ ข้อต่อ หมดแล้วมั้ง นี่คือพระเอกของเราในงาน วิ่ง เหมือนพวกไอ้ที่ปั่นน่ะ ปั่นพวกผักพวกอะไรปั่นน้ำอ่ะ คล้ายๆกองเปลือยเลยนะครับ เห็นไหม กองเปลือยพวกรถแต่ง หมดแล้ว มันใช้งานยังไง นี่ กด พันไว้อย่างดี นี่ที่ชาร์จนะครับ ลองเปิดดูดิ ไม่ติดนะครับ สงสัยต้องชาร์จก่อนมั้ง เดี๋ยวลองชาร์จแบตดูก่อน จุ๊บ นี่คือที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เขาไม่แถมหัวอย่างนี้มาให้นะ นี่ผมลองเอาของโทรศัพท์มาดู ใส่ได้นะ ไม่มีนะครับ ไม่มี มีคู่มืออะไรเนี่ย โอ้โห ต้องไปแปลภาษานะ สำหรับคนที่อ่านไม่ออก ผมจะลองเสียบดูนะครับ ตูม อุ๊ย มีไฟขึ้นด้วยครับ เนี่ย เห็นไหม สีเขียว อันนี้พัดลมผมเอง โอ้ พอเราเสียบมันจะกลายเป็นสีแดง ต้องรอแล้วมั้ง กดก็ไม่ติด เปิดอย่างเดียววะ มันมีแบตอยู่นะครับ ที่ผมซื้อมานี่ เขาชาร์จมาให้แล้ว ผมกดไม่แรงนะครับ มันต้องแรงๆสักหน่อย เป็นไง นี่คือข้อต่อต่างๆนะครับ ตอนนี้ จุ๊บ ดันเข้าไปเลย จะมีให้สองอันนะครับ นี่ แล้วก็ต่ออย่างนี้ได้ ยาวเฟ้ยเลย แล้วก็เอานี้ต่อ นี่เราแบบยืนนะครับ แบบยืน นี่จะเป็นแบบยืนได้ ใช้ดี ใช้ดี อึ๊บ ดึงออก อันนี้ท่อนะครับ อันนี้ใช้ต่อกับท่อย่น แล้วก็ใส่กับแปรงอย่างนี้ เหมือนดูดในรถยนต์อะไรประมาณนี้ เออ ไม่ใช่ พวกผ้ามั้ง แบบพรมเช็ดเท้าอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ต่อใส่กับตัวนี้ไม่ได้นะ อันนี้จะต่อกับตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ต้องต่อใส่กับสีขาวนะครับ ถึงจะใส่ได้ แล้วก็อันนี้ เหมือนมีดเลยเนี่ย ก็ใส่ได้เลยนะครับ แบบดูดตามอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ จะลองดูดให้ดูเลย เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เนี่ย ผมจะลองดูดเนี่ย ฝุ่นเนี่ย เต็มอยู่ ฮะ มันทำไมดูดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลองไอ้สีดำๆนี่ดูนะครับ ดูขี้ฝุ่นครับ หยากไย่เต็มเลยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เห็นไหมครับ อันที่เราดูด แล้วก็บิดอย่างนี้นะครับ บิดอย่างนี้ ทวนเข็ม ป๊อก ดึงออกมา เห็นไหมครับ แล้วก็เอาไปเทนะครับ เดี๋ยว ใช้งานดีอยู่นะ ใช้ดี โอเค ขอจบคลิปนะครับ